Honda Lead ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้น่าใช้แค่ไหนมาดูกันครับ
โดย Honda Lead นะครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์ automatic ครับขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ครับต้องบอกว่าเป็นรถที่มีความอัปเกรดในรุ่น สองพันยี่สิบสาม อยู่พอสมควรเลยนะครับโดยที่รุ่นนี้ครับกับเรื่องของไฟหน้าครับยังเป็นแบบ แอล อี ดี ครับเรือนไมล์เนี่ยเป็นทรง V shape นะครับแบบอนาล็อกนะครับสวยงามมากๆน่าใช้มากๆนะครับแล้วก็มีจอดิจิตอลขนาดเล็กครับเรียกว่ามีการโชว์ระดับพวกของเครื่องพงเชื้อเพลิงน้ำมันน้ำมันต่างๆนานาด้วยนะครับแล้วก็เจ้าตัว Honda Lead เนี่ยนะครับมีช่องเก็บของลึกถึง สิบสองเซนติเมตรอยู่ซ้ายมือนะครับมีฝาเปิดปิดได้นะครับและจุดเด่นอีกอันนึงของ Honda Lead นะครับนั่นก็คือส่วนของใต้เบาะครับเขาเรียกว่ามีที่เก็บสัมภาระแบบ U-Box ครับสามารถเก็บของได้มากถึง สามสิบเจ็ด ลิตร หรือว่าพูดกันง่ายๆเลยนะครับก็เก็บหมวกกันน็อกได้ถึง สอง ใบนะครับยังไม่พอนะครับ Honda Lead เนี่ยนะครับยังมีจุดเด่นในเรื่องของ Smart Key ด้วยนะครับสามารถสตาร์ทรถได้โดยไม่ต้องใช้กุญแจครับมีระบบกันสะเทือนหน้าแบบ telescopic ครับด้านหลังเนี่ยเป็น Unique Swing เบรกหน้าเป็นดิสเบรกนะครับเบรกหลังเป็น drum นะฮะล้อเนี่ยเป็นล้อแม็กซ์นะครับขนาดขอบ สิบสอง นิ้วนั่นเองนะครับเรียกว่ารุ่นนี้นี่น่าใช้มากๆนะครับผู้หญิงใช้ก็ได้ผู้ชายใช้ก็ดีนะครับนะสามารถที่จะขับไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับขับไปจ่ายตลาดก็มีของมีที่เกี่ยวของมีที่วางของอยู่มากมายพอสมควรเลยนะครับหรือพี่ๆไรเดอร์อยากจะเอาไปใช้เป็นรถวิ่งงานนะครับก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่าเป็นรถที่เรียกว่าแข็งแรงสมบุกสมบันนะครับแล้วก็เรียกว่าพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็มีอะไหล่ในเรื่องของการซ่อมแซมเนี่ยหาได้ง่ายด้วยนะครับนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ทางร้านเนี่ยคัดสรรมาให้ทุกคนจริงๆนะครับอยากให้มาลองดูที่ร้านครับจะได้รู้ว่ามันน่าใช้มากๆจริงๆครับ
และใครที่สนใจนะครับ Honda Lead ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ คันนี้บอกราคาแล้วต้องบอกว่าต้องรีบจองเลยนะครับ ห้าหมื่น กว่าบาทเราไม่ขายครับ เราขายเพียงแค่ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ที่ Asia motorbike สองห้าสี่เจ็ด เท่านั้นนะครับ ใครอยากจะซื้อคันนี้อยากจะจองคันนี้ ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ จองผ่าน ไลน์ แอดครับ รับไปเลยนี่ครับ หมวกกันน็อกฟรีอีกหนึ่งใบนะครับ ที่ ไลน์ แอดเท่านั้นนะครับ สนใจรีบจองเลยครับ